สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณเขาเหมือนเดิมครับผม
ขวัญข้าวค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผมเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับผม ซึ่งนั่นก็คือการทายเงานั่นเองครับผม
ทายเงาตัวละครของยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเอง
เย้บมือครับผม โอเคครับผม
มี 35
ก็จะมี 35 ตัว โอ้เยอะอยู่นะ
เอางั้น
อันนี้ก็คือก็ดูโคนันบ้างไม่ได้ดูโคนันบ้างแต่ขวางข้าวดูโคนันบ่อยมากเลย ไม่รู้ว่าจะสู้ขวางข้าวได้หรือเปล่านะ
เสียเปรียบเสียเปรียบ
โอเค
งั้นเราไปเริ่มกันเลย
ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม มาเปิดดูกันเลย ว่ามีอะไรบ้าง
ตัวที่หนึ่ง
ตัวแรก
อ๋อ
ใคร
คาซามิ ผู้หมวดคาซามิ จากกองตำรวจอาสันติบาล
ถูกต้อง นี่ครับมีเฉลยด้วยนะ
เห็นอย่างเดียวอ่ะก็คือเห็นเป็นแว่น ที่เห็นก็คือเป็นแว่นนะครับผม
แว่นตรงไหนอ่ะ
อันนี้เป็นแว่นไงมันในภาพมันมีเป็นแว่นอ่ะ มันมีเหมือนแว่นโผล่มา
อันนี้ได้มาจาก The Movie ที่ 22 ใช่ไหม หรือว่าใช่ไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้
ไม่รู้
เอา
The Movie ที่เท่าไหร่ไม่รู้รู้แค่ว่าเป็นคาซามิ
ทีมงานไม่ทราบทีมงาน ตัวต่อไปเลยนะครับ
จับหูจับหู โอเคเออ
อ่า
ไม่ทันจริง
เดี๋ยวนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
สองสาม
สอง สาม
เดี๋ยว
คิซากิเอริ
เออชื่อนั่นน่ะแต่ลืม
แม่ของโมริรันนางเอกของเรื่อง
เฉลยสิ
อันนี้นี่ขนาดไม่ได้ดูเยอะนะจำเงาได้นะเนี่ย โอเคตัวต่อไปดูสิเป็นตัวอะไรต่อ
คุโดชิอิจิ
อันนี้ไม่ทันจริง
ถูกต้องครับ
อันนี้คุโดชิอิจิตอนมันน่าจะอยู่มัธยมต้น
ๆอันนี้คือแบบเห็นหน้าปุ๊บแบบ
มัธยมต้นเพราะว่าชุดนักเรียนเหมือน
เห็นหน้าปุ๊บนะกะจะเอาไปกดแล้วอ่ะแต่นี่ไวกว่ามันเลยไม่ทันแต่นี่ไม่เป็นไรคือเอาจริงๆแล้วภาพนี้เห็นแล้วก็น่าจะรู้นะบางคนนี่ก็คิดว่าเป็นโคนันแต่ว่า
มัธยมต้น บางคนก็คิดว่าเป็นอีกคนหนึ่งมันชื่ออะไรโอกิตะบางคนก็คิดว่าเป็นโอกิตะบ้าง
เป็นหลาย
ตัวที่สี่นะฮะ
เป็นหลายคนมากเพราะว่า
ใช่
ในเรื่องคนนั้นมีคนหน้าซ้ำกับคนนั้นหลายคนเยอะหลายคนอยู่
อืม งั้นอันต่อไปเลย
แต่ว่าอันนี้ดูง่ายมากที่สุด
ตัวที่สี่นะ
โอเคแล้วที่สี่ กดเลย อ้าว
ด็อกเตอร์อาคาสะ ใช่ไหม
ผิด
อ้าวมันตัว
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
อะไรอ่ะ
มีเดี๋ยวนะขออันนี้วิเคราะห์ได้ไหมเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์ได้ไหม
ตอบก่อน
เอาอันนี้ตอบไม่ได้นี่ก็ต้องตอบเหรอ
เออ
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหม
อ๋อรู้แล้วว่าใคร
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่
ยอมแพ้ได้ไหมไม่ได้
ยอมแพ้ไม่รู้ลืม
เกนตะใช่ไหม
ดูนะดูคำเฉลยนะครับ ถูกต้องครับ
เออ มันเหมือนอ่ะ
<laughs> ตอนแรกคิดว่าดรอาคาสะเพราะว่าทรงผมอ่ะคือทรงมันเหมือนกันไงไม่ใช่ทรงผมหรอกแต่ว่าทรงแบบ รูปร่างของหัว มันเหมือนกันอ่ะมันเลยทำให้แบบ
มันมีความอบอวบเหมือนดรอาคาสะเลยแล้วยิ่งมันใกล้ๆมันเหมือนมากแต่ถ้าแบบเออซูมออกเออพอรู้แต่แบบมันใกล้อ่ะเข้าใจไหม
อือฮึ
มันใกล้แต่ว่าถ้าแยกอีกทีหนึ่งก็คือตอนแรกคิดว่ามันเป็นมุมหน้าก็เลยไม่เห็นผม
โอเคนะครับ
อืม
ของด็อกเตอร์ผมจะ
อ่ะ อ่ารู้ละอ่ะไปต่อเลย
ฟูๆออกมาหน่อย
ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่5แล้วเนาะตัวละครที่5นะครับ ไป ใครเมื่อกี้ โอเค
เอ
โคนัน
เฉลย
อหนูน้อยสุดน่ารัก
ถูกต้องไหม
โคนัน
ตึ้งถูกต้องนะครับ
โคนัน
เมตันเตโคนัน
<laughs> ก็พระเอกของเรื่องนั่นแหละครับผม โอเค อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับผมพระเอกของเรื่องโคนันหรือคุโดชิอิจินั่นเองโอเคไปกันเลย
อือฮึ
ตัวที่7นะครับ
หกไม่ใช่เหรอ อ้า
เออ6
จอมโจรคิด
ถูกต้องนะครับ
<laughs> อันนี้เมื่อกี้นะเขาย้อนกลับไปเมื่อกี้อ่ะเอามือไปแตะใช่ไหม <laughs> ความไวเป็นของปีศาจจำไว้
โอเคเอามือไปที่หู เอามือไปที่หูมือไปที่หูต้องสองมือเลยนะครับ
เอาใหม่เอาไว้ที่หู มือที่
ตัวต่อไปตัวที่
เจ็ด
7นะครับ ใคร
ใช่ไหม
ใครเมื่อกี้ใคร
ใช่ใช่คุณเขา
ใคร
<laughs>
คุณเขา
ของเขาใช่ไหม
ตอบ หนึ่ง
อันนี้มือลั่นไปเอง
สอง สาม
ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้โอเคไม่ได้เอ๊ะ
อันเนี้ย
น้องอะ
แต่รู้จักนะรู้จักนะ
อันเนี้ยรู้ว่ามันอยู่ในเจ้าหน้าที่ FBI แล้วมือนั่นอ่ะคือเจ้าหน้าที่โจดี้แล้วมันอีกคนหนึ่งอ่ะมันมีโจดี้คาเมลแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะจำชื่อไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าไอ้คนนั้นน่ะ
เอา
อยู่มาตั้งนานแล้ว
ได้ไหมหรือว่าสละสิทธิ์
ขอจำชื่อไม่ได้แต่ว่ารู้
พูดมาได้ก็ได้พูดมาก็ได้ไม่เป็นไรหนึ่งคำ
จำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว
ยอมแพ้คุณเขาแล้วครับ
อื
ไม่ได้ใช่ไหม
มชื่อนำหน้าด้วยตัว E มั้ง
เฉลยนะครับ
ตัว E N
อันที่ 7นะไม่ได้ทั้งคู่ที่7ออกมาเป็น
โอเค
รู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักแต่เคยเห็นอ่ะ
ชื่อ
จำไม่ได้
เจมส์แบล็ก
เอ
อ๋อ
อเจมส์แบ็ค
ลืมไปไม่ใช่ชื่อนำหน้าด้วยตัว E ดิเป็นตัว J ดิไม่เราไม่ค่อยจำตัวนี้เท่าไหร่อ่ะดูบทบาท
ใช่
เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ
อยู่แต่เราไม่ค่อยจำเท่าไหร่
อันดับที่8นะครับไว้ที่หูครับมือที่หู
โผล่มาน้อยด้วยนะ
ไป คุณเขาเหรอ
โซโนโกะ
ใช่
พีครับ
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
คุณข้าวครับ
มันดูคล้ายๆดีนะ
เหมือนเป็นแม่ของโซโนโกะเลยนะ ขอดูดีๆอันนี้
ดูดีนะครับ
รู้จักนี้ผมสั้นรู้ว่าผมสั้น
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็น
ผลข้าวก็ไม่ได้เหรอครับ
นึกก่อนน่าจะเป็นแม่ของโซ
เฮ้ย มันถ้า
ตืดตืดตืด
ถ้าดูให้ดีๆก็
ไม่ได้อีกเหมือนกัน
เออ
เฉลยนะ ใครเอ่ย
อ้าวอาจารย์โจดี้
อ๋อโจดี้
เฮ้ยทำไมมัน
<laughs>
อันนี้ปีเจ็ดปีเจ็ดไงเราเลยจำไม่ได้ไง
อ๋อ มันไม่เห็นแว่นอ่ะคือดูคล้ายๆโซโนโกะดีนะคือตอนที่ใส่เงาอ่ะแต่เนี่ยมันแบบ เอ๊ะมันดู ไม่เหมือนอ่ะมันดูเหมือนโซโนโกะดีแต่ว่ามันทำไมมันแปลกๆ
ไม่ได้
แค่
ไป
ครับ
นั้นนั่นแหละ
ต่อ
คะแนนไม่ได้ครับ
ถ้าเห็นแว่นนี้ก็รู้แล้วนะโซโนโกะไม่ใส่แว่นหรอก
ตัวที่เก้านะ
ไปที่เก้า
ตัวที่เก้านะครับ ไปที่หูนะที่หูนะไป
หัวชิบะ
โอ้
ถูกไหมถูกต้องครับ
อันนี้เป็นตัวละครเสริมใช่ไหมจากเรื่องโคนัน
อือฮึ
เป็นตำรวจอีกคนหนึ่งรองมาจากวัฒคางิอยู่อะไรนะแหกสืบสวน
กรมตำรวจนั่นแหละกรมตำรวจแผนกสืบสวนที่หนึ่ง
โอเค ต่อไปไปกันเลย
ที่10นะครับต่อไปเลยไปที่หูไปที่หู ไป
สารวัตรชิราโทริ
ไม่ทันจริงๆอ่ะ
ถูกต้องนะครับควรค่าได้ไปอีกแล้วนะครับ พร้อมยังพร้อมยัง
อ่า
ไปที่11 ไปที่หูนะครับไป
อ่ะ
ใคร กดเมื่อกี้
อืม
คุณเขาเหรอ
ได้ใช่
11ครับ11
เออ
หนึ่ง สอง
คุ้นๆดีแฮะ
สามหมด
คิดนานนะครับ
คุ้นๆแต่จำไม่ได้
เวลา
เราจะให้3 วิ
เอ้ย เฮ้ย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 
หมดเวลา
น้องหวานข้าว
เฮ้ย
ครับตึ้ง
ต่อค่ะ
รู้แล้วนะ
หรือว่ามันซ้อนกัน
ขอข้าวครับ
หนึ่ง
มันจะมีพูดมันเหมือนผู้หมวดซาโต้จังเลยอ่ะ
สองสามสิทธิ์ตกไปอยู่ที่พี่อุ่นขาวตอบ
อันนี้เป็นเดี๋ยวขอถามหน่อยได้ไหมอันนี้ภาพมีสองคนหรือคนเดียวกัน
หนึ่ง สอง ไม่บอก
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะไรฮาโตริเหรอ
ไม่ใช่ฮาโตริ
ได้ไหม
คิดว่าน่าจะดูเหมือนเป็นฮาโตริ
ทั้งสองคนได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับเฉลยนะครับ
ฮาโตริ
ภาพที่เฉลยคือ
อ้าวซาโตะ
อ๋อ ซาโต้เมื่อกี้หนูก็พูดนี่
เออเมื่อกี้ก็พูด
เออ
เออข้าก็พูด
ใช่เหรอ
เออ
พูดอะไร
ใช่
ผู้หมวดซาโต้หรือเปล่ายิ่งไง
หรือเปล่า
หรือเปล่าหรือเปล่าก็ไม่นับหรือเปล่าก็ไม่นับ
หรือเปล่า หรือเปล่าไม่นับต้องบอกว่าตอบว่าอย่างนี้ถ้าหรือเปล่าไม่นับถือว่าไม่ใช่คำตอบครับ
งั้นแสดงว่าเราถ้าเราดูแค่ภาพเราก็จำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแค่เงาเราก็ต้องจำฉากหลังแล้วล่ะ
แน่นอนสิครับ ตัวต่อไปที่12นะครับ ไป ใครกด
มือโดนอ่ะ โซโนโกะ คราวนี้ต้องใช่ละต้องใช่ละถูกละ
ถูกไหมถูกไหม ถูกต้องครับสม
<laughs>
เซโนโกะนะครับ
ถูกต้องด้วย อันนี้จริงๆแล้วก็รู้อยู่แล้วเพราะว่ามันดูชัดกว่ารอบที่แล้วอันรอบที่แล้วคือประมาทไว้หน่อยดูไม่ค่อยชัด
ต่อไปอะไร
ต่อไป
13นะครับ ไป
หมวดทาคางิหรือเปล่า
ผิดครับ
สารวัตรยามามุระ ใช่หรือเปล่า
ผิดครับ
ใบ้หน่อยได้ไหมว่าเป็นคนยังไง
ต่อไปคุณเขาครับ ถ้าใบปุ๊บนี่รู้เลยถ้าใบปุ๊บนี่รู้เลย
เอ้ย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  คนใกล้ตัวโคนัน แต่คนใกล้ตัวโคนันก็เยอะดีนะ
อ่าใช่คนใกล้ตัวโคนัน
<laughs> ก็เยอะอ่ะมันเยอะอ่ะก็ เอาสำคัญนะ
จะเป็นอามูโร่หรือเปล่า
ฮาโตริ
เอาละครับต้องเอามือไว้ที่หูครับคำใบ้ตัวนี้นะครับ หนึ่งในกลุ่มเด็ก
อ๋อ
ส มิซึฮิโกะ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
<laughs>
จะมาให้คำใบ้นี่คงตอบไม่ได้นะครับเนี่ย
ดูทรงผมคล้ายๆกับอะไรนะพวกแบบยามารุระจากอะไรนะจังหวัดกุนมะมากเลยดูทรงมันคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันเป็นเงา
อืม
มันเลยดูคล้ายๆกันแต่ถ้าไม่ใบนี่ก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ต่อไปครับตัวต่อไป14นะ ไป
อันนี้ ใช่อะไรนะซูบารุอะซูบารุซูบารุที่ไหนซูบารุที่เป็นอ๋อไม่ใช่
ผิด ผิดครับ
มันเหมือนเซมัส
สูรู้ได้ผิดเลย
มันเหมือนเซรามาซึมิเลยเนาะ
จะตอบไหมล่ะคะ
จะตอบไหมครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
จะตอบไหม
หรือว่านี่ก็คือ
เห็นเหลื่อมๆนิดหน่อย
ไคโตะหรือเปล่า
จะตอบไหมเอาคำตอบมา
ไม่เอาหรือเปล่า
อ่าคุโรบะไคโตะ
ผิดครับ
แต่มันสะพายกระเป๋าไว้ข้างหลังนี้
เฮ้ย
คำใบ้
มีไม่กี่คนนะมีไม่กี่คนที่ทำ
เอาหูไว้ที่หูคำใบ้นะครับ เป็นกลุ่มนักเรียน ผู้หญิง
อ๋อเซรามาซึมิ
ถูกต้องครับ
แล้วทำไมเราไม่รู้เนี่ย
มาซึมิ
ทำไมไม่รู้เนี่ย
อ๋อเซรามันชอบเอากระเป๋าไว้ข้างหลังนี่ไง
เออ
นี่เขาเลยพูดว่าไงนะเมื่อกี้เลยพูดว่าก็มีไม่กี่ตัวนะก็มีแค่สองคนเอง
สมมติจะเป็นท่าประจำของเขาอยู่แล้วนะครับ
มีแค่สองสามคนเองไม่ก็คือจอมโจรทิพย์กับอะไรนะ
ต่อไปนะครับตัวที่ 16นะครับเอาที่หูนะครับ
คุโดแล้วก็มี เซระ
ตัวที่ง่ายมากครับตัวนี้ ระวังตัวไป
อันนี้แม่ของเซระเซระแมรี่
เออ
ใช่ไหม แม่ของเซระเซระแมรี่
อันนี้ตัวที่ 15ครับพูดผิดขอโทษที
ใช่ไหมถูกไหม
ถูกต้องครับ
คุณแม่
ตัวที่15ขอโทษนะ ทีมงานงงไปเอง <laughs> ตัวที่16นะครับอันนี้ง่ายมาก มือไปที่หู
เฮ้ยใกล้เกินไปใกล้กว่าข้าวเกินไปเดี๋ยวได้เปรียบเกิน
แต่ว่าไป
ดรอาคาสะ
โอ้ เขาไวอ่ะเอาประมาณนี้หน่อย
ถูกต้องครับโอ้โห
อันนี้จำภาพได้จำกราฟิกภาพนี้ได้กราฟิกนี้มาจาก The Movie 24ไอ้ The Movie 24มันอารมณ์มันคล้ายๆกับว่าเหมือนเขาเปลี่ยนค่ายทำ The Movie ไปเรื่อยๆอะนะ
อ่าตัวต่อไปเลย
โอเค อะไรที่ต้องทำคะแนน ตัวที่เท่าไหร่นะ ตัวที่17 ไป
ไม่ทัน
ดาเตะวัตารุ หัวหน้าดา
<laughs> อันนี้
ดูสิดูไหมดูไหม
เตะวัตารุ
เอ้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
ใช่ใช่แล้ว
เฮ้ยมันต้องใช่เพราะมันฆ่าพายุฟ้าเห็นไหม
โอ้โห
ถ้าข้า
ห้าพยัคฆ์
ตอบถ้าข้าตอบไม่ได้ข้าเสียดายเพราะข้าชอบกลุ่มห้าคนนี้มาก
ห้าพยัคฆ์
ห้าคนนี้ นั่นแหละ
ห้าพยัคฆ์นักเรียนตำรวจ
อ่ะตัวต่อไปเลยไหม
ต่อไปเลย
18นะไป
โดนก่อน
อ่าพูดเฉย
โดนก่อน หัวทาคางิ
อุ้ย
ทรงผมรู้แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ละ
อ๋อถูกต้องนะครับทาคางินะครับ
<laughs>
วัตารุเหมือนกันนะเมื่อกี้นะถ้าตอบวัตารุเฉยๆนี่ไม่ให้นะ
ใช่วาตารุอันนี้ เพราะว่าชื่อมันจะเหมือนกันเฉย
ตัวที่19นะครับ นี่น่าจะยากนะตัวนี้นะ
ๆนะจับหู
เอาแล้วครับ ไป
คาซึฮะ
อ๋อ
โอ้โห
คาซึฮะ
ไวจริงๆครับ โอ้โห
จำได้
คุณเขาไวจริงๆ
มีไม่กี่ตัวที่ไว้ทรงผมอย่างเงี้ยอันจริงๆแล้วในเรื่องอ่ะมีแค่คนเดียวอาจจะมีแค่คนเดียวเลยก็ได้แล้วก็ทรง
อืม
ไม่เป็นไรครับคุณ
ผมนี้แค่
อ่าไปต่อ
เข้า
นี้ก็รู้อยู่แล้ว
ไปต่อ
ตามมา ต่อไปตัวที่20นะครับ ไป
ไม่ทันจริงเอ้ย
มันชื่ออะไรนะอ่าเดี๋ยวก่อน
ต้องเอาไว้ตรงนี้มือของข้ามันขวาง
หนึ่ง
มันอยู่ในแบบมันจับจนคิดอะมันชื่ออะไรนะ
สอง สามหมดเวลา
อ่า
อะไรหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
คำใบ้นะครับ
จับหู
คำใบ้นะครับ
มันอะรู้ว่ามันเป็นพ่อของอะไรอะที่มันเป็นเพื่อนกับไคโตะอะ
คำใบ้ก็คือ เป็นหนึ่งในตำรวจที่จับโจรคิด
เห็นไหมหนูพูดแล้วเออหนูรู้แต่จำชื่อไม่ได้
ก็ใช่งั้นแหละแต่จำชื่อ เดี๋ยวต้องจังหวะนี้
อ่ะ เดี๋ยวจะใบ้
ชื่อ
สองตัวนำหน้าของตัวละครนะครับ
อืม
รู้ละรู้ละรู้ละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยว
จำได้แล้ว
ไม่ต้องใบ้ละอ่ะตอบ
สิ
รู้ละสารวัตรนากาโมริ
เออนากาโมริ
เพราะว่าอะไรนะเพราะว่า
มันจะใบ้เขาว่านากาพอดีเลยครับ
จำชื่อได้
ถูกไหม
ถูกต้อง
นากาโมริอินเซลนะครับ
<laughs> อันนี้คือจำชื่อได้เพราะว่าเป็นนึกถึงเนี่ยอาโอโกะไง
นาโอโกะ
นางเอก ในจอมโจรคิดอ่ะมันเลยแล้วมันแล้วรู้อยู่แล้วเลยจำชื่อนามสกุลได้
เออ อืม
เลยว่าใช่ละจำได้ละ ต่อไป เอา เริ่มโลกแล้วครับเริ่มโลกแล้ว
เอาละครับต่อไปนะครับไปปุ๊บ
ไม่ทันจริงๆ
เบลมอต
ต้องมีตัวอ่ะ
อุ้ย
อ้าว เฮ้ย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 รู้แล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เบลมอสใช่ไหม
หนูรักเขาเมื่อกี้หนูโคตรรักเขาเลยหนูโคตรรักเขาเลย
เดี๋ยวต้องแยกของข้าให้ได้ไอ้ช็อต
หนูรักหนูโคตรรักเขาเลย
เดี๋ยวเอาคนเดียว
เมื่อกี้ถูกละโอเคเผอิญว่าผมเรียงไฟล์ผิด
อย่าเอาศอกอย่าเอาศอกมาขวางมันเข้าที่เขาแตะไม่ได้เพราะศอกมาขวางนี่แหละ
โอเคเมื่อกี้เบลมอสถูกต้องนะครับแต่เมื่อกี้สิ่งการทำไฟล์ผิดตัวต่อไปนะครับ
ไง เอาข้าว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 หยุดหยุ
อ่ะเออ
เอาโอ้โห
หยุดอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภ
เอาเฉลยตัวนี้ก่อนดิ
ไฟล์มันต้องกดไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเฉลยในคลิปได้นะครับ
อืม
มันคือเบลมัดนะครับถูกต้องไปเมื่อกี้แล้วนะครับต่อไปเป็น
อามูโรโทรุหรือฟุริยะเลยตรงตัวสันติบาลผู้ชายสามหน้า
เนี่ยเรื่อง
แล้วก็มือมืด
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
เมื่อกี้
เข้า
replay นะถ้ากล้องจับได้นะอย่าลืมเอาไป replay ในคลิปด้วยว่าเมื่อกี้ทำอย่าง เมื่อกี้ทำอย่างเงี้ยไม่กัดไม่กติกาเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่จับหูเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้
เฉลยตัวเมื่อกี้คือเบลมอดนะครับนะเบลมอดเมื่อกี้นะครับแล้วคนเมื่อกี้เป็นใครนะ
อาวุโร
อามูโร
ฟูริยะเลย
ไม่เนี่ยครับ
ห้าพยักห้าพยักเหลืออีกสามคนเลย
หัวข้าวตั้งแต่หูด้วยสิเมื่อกี้ไม่แต่หูอ่ะ
ทีมงานก็ฝ่ายผิดนะครับที ตัวละครตัวต่อไปนะครับ
ตรงนี้ต้องไปตรงนี้มันใกล้มือเกิน
เอาไว้ที่หูที่หูเอาไว้ที่หูนะครับ ไป
ใคร
อ๋อหมวดวัสดาเงี้ยล่ะ
หนึ่ง ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
หมวดวัสดาเงี้ยล่ะ
ถูกต้องไหมโอ้โห มัสดาจินเปนะครับ
ทรงผมแบบนี้อ่ะเอาจริงๆแล้วมีเยอะมากในเรื่องนะแต่เอาที่หยิกๆอ่ะหยักๆสุดดูไม่ค่อยเรียบร้อยก็มีแค่คนเดียวอ่ะออกเซอร์ๆหน่อยอ่ะ
ช่วงนี้จะมีตัวละครที่เป็นห้าพยัคฆ์ออกมาบ่อยนะฮะ
ก็คนนี้เลยแหละ
ห้าพยัก
เพราะว่าล่าสุดเขาก็เพิ่งปรากฏตัวในเรื่องอันคนนี้มีบทบาทเยอะอันนี้ขอ spoil เลยแล้วกันว่าคนนี้มีบทบาท
อย่า spoil เรื่องเดี๋ยวเนี่ย
ว้า มันออก
ออกมานานละ
มันออกลงไปแล้ว
โอเค
อันนี้ ปรากฏตัวอันนี้แค่ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ขอพูดแค่ว่า เขาปรากฏตัวมา
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะแล้วก็บ่อย
อืม
อาจจะเยอะมากกว่าในบรรดา5คนด้วยแค่นี้แหละแล้วก็หาดูกันเองนะ
ไป ตัวต่อไปนะครับ
จับหู
ปักหู ยิมซี ไป
ไม่ทัน
เขาชื่ออะไรนะ
<laughs> กดไม่รู้ไหม
มันน่ะรู้ว่าเป็นพี่สาวของ
หนึ่ง
พี่สาวของเลยนะแล้วมันชื่ออา
สอง สาม
เอาชื่อสั้นๆก็ได้นะ
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ขอนึกก่อนขอนึก
กดเลย
ขอ code name เป็นนักข่าว
ก่อน ใช่เป็นนักข่าว
ชื่อว่า
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรไม่รู้แต่จำ code name ได้
เดี๋ยวกันนะ
อะไรอ่ะ
คี
โอ้ไม่รู้
code name คี
เอาชื่อจริงๆสิ
ชื่อนามสกุลเดียวกันกับฮอนโดเอซึเกะ
ก็ชื่อฮอนโดไงฮ
ใช่ก็เป็นพี่สาวของฮอนโดเอซึเกะ
อนโดอะไรนะฮอนโดฮอนโดฮอนโดอะไรนี่แหละ
ก็ชื่อว่าฮอนโด สักอย่างเนี่ยแค่
อ่ะ
เออสักอย่างนี่แหละ
จำไม่ได้แค่จำ code name ได้เฉย
อ้าวตอบไม่ได
เฉลยคนนี้
้
ใช่แล้วถูกแล้ว
เรนะ
อ๋อมิซึชิเลน่า
เรนะ เออใช่นักข่าวเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ใช้ชื่อปลอมใช่ไหมเออใช้ชื่อปลอมเพราะว่าเขาเป็นทั้ง
อืม
CIA แล้วก็เป็นคนในองค์กรอารมณ์คล้ายๆกับคุณอามูโร่เหมือนกันเลย
ใช่ ใช่
โอเคคนต่อไป
คนนี้นะครับ ต้องน่าจะได้นะคนนี้นะ ไป
ไฮบาระ
อ้าว
ไฮบาระ
หรือชื่อหนึ่งชื่อว่า
เชอรี่
ไอชื่อหนึ่งเอาชื่อจริงๆเขาสิเอาชื่อจริงๆเขาสิเอาชื่อจริงๆเขา
ฮะ
ชื่อชื่ออะไร
สิ
อะไรนะ
จริงๆก็ถูกแล้วแหละ อ่ะถือให้ถูกครับก็คือ
ตัดสินนะตัดสิน มิยาโนชิโฮะ
ถูกต้องครับ คุณเขาก็ตอบถูกแหละชื่อเหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะนั่น บวก2คะแนนนะไม่ใช่บวก2คะแนนดีให้ทั้งสองไหม
ไม่ก็คุณเขาได้ไง
อ๋อ
จริงชื่อไม่ใช่โชนั่นแหละ
โอเค ขอบคุณครับลืม
ไฮบาระก็ได้เหมือนกันเหมือนกัน
คุณอุตส่าห์เป็นเมนไฮบาระกับเซรามาซึมิคุณยังไม่รู้ชื่อจริงๆเขาเลยอ่ะ
ขอโทษครับไม่รู้จริง
มิยาโนะชิโฮะเนาะต่อไปครับ คนต่อไปบอย
ๆอ่าไม่ทัน
วัดก้า
ไม่ใช่
เอ้ยยีวัด
ไม่ใช่สาวรัตน์เมียกูเละ
เอ้ย
ไม่ใช่อ้วนขนาดนี้ก็
อะไร
เฉลย
ไม่ใช่
คำเฉลยคือสารวัตรเมียงูเลยครับ
อ้วนขนาดนี้
แล้วมัน เหมือนวัดก้า
อ้วนขนาดนี้ไม่มันแยกได้วัดกาไม่อ้วนขนาดนี้หรอกเอาจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องอ่ะ
มันเหมือน
เอาอันจริงๆภาพ
ก็มันใส่หมวกอะไรตอนแรกคิดว่ามันวัดก้า
มันใส่หมวกเหมือนกันแต่ว่ามันอ้วนกว่าสังเกตได้วัดกาไม่ได้อ้วนแต่วัดกาอวบ
เมงูเระ ยูโซ
จูโซ
นะครับ คนต่อไปนะครับคนนี้นี่ บอกเลยว่า ตัวท็อปตัวท็อป เอาดิ
เฮ้ยศอกศอกศอกรู้ว่าศอกมาขวางเลยเฮ้ย
เอางี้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 เอาสอบชนกัน
อ่ะเข้าที่ ไป
โมริโคโกโร่
ถูกต้องนะครับ
ต้องตอบให้ได้ตัวเนี้ยตัวนี้ตัว main หลักของเรื่องเลยสามตัวละครหลักของเรื่องก็มีไม่กี่ตัวมีแค่สองคนเนี่ยก็คือโมริกับ
อ่ะไปต่อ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 
เล่นคะแนนตัวเอง
<laughs> ก็คือรันกับโคโกโร่
อ่ะ ตัวนี้นี่ไม่ได้นี่ตบหูตายแล้วตัวนี้นะ ไป
โมลี่รัน
โอ้โห
เฮ้ยเร็วเกิน
ดูทรงผมก็รู้ใช่ไหม
<laughs> สมผมนี่มีแค่คนเดียวในเรื่องอ่ะเอ้ยไม่ใช่
จีช่วยฉันด้วยอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่คนเดียวในเรื่องมีอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหญิงจากอะไรจากเวสปาเนียเป็นอะไร
เวสปาเนีย เวสปาเนีย
ที่ล่าสุดที่ไปดูเก็บตกนี่คือจำได้ว่าเขาปรากฏตัวใน The Movie ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่ามี
มันเป็น the movie ที่โคนันกับลูแปงมาอันนี้มันแบบมารวมกันไงแล้วก็มีเจ้าหญิงเวสปาเนียอยู่นี่แหละ
เจ้าหญิงจากอาณาจักรนะ
ประเทศ
ไม่นึกเลยว่ามันจะมีคนหน้าตาเหมือนกัน
เวสปานิสหรือเวสปาเนียนี่แหละเออไปอาไปต่อ
อ่ะ29แล้วนะครับ มาเกือบครึ่งทางเลยมาแล้วเนี่ย ไป
อ่ะจดไม่ทัน
ยีน ใช่ไหม
ถูกไหม
ใช่ละยินถูกละ
ถูกต้องนะครับ
นี่มาได้เอียน
ยีน
ไอ้นะมันไอคนนี้ดูก็รู้เพราะว่า
ผมยาว
มันผมยาวคือต่อให้เงามันปิดทับก็รู้ว่าเป็นคนผมยาวแน่
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
ไหนครับคนนี้
มันก็มีแค่คนเดียว
เอาละครับต่อไปแล้วนะครับ
อายุมิ
อันนี้เริ่มไวขึ้น
ถูกต้องนะครับ
อันนี้รู้แล้วเออข้าวอ่ะไม่รู้จักไม่รู้จักหรือไม่รู้จักไม่รู้ขอกดก่อนแล้วกัน
<laughs>
อยู่นี่ต้องอยู่นี่เฮ้เพิ่มความท้าทายเอาอยู่นี่เลยดีกว่าใกล้จะตกโต๊ะละ
ต่อไป ไปนะครับ ไป
ยัง
<laughs> ต้องคว้างไว้เป็นของสัตว์เดี๋ยวคนนี้รู้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง เอาใหม่หนึ่งสอง
เอา หนึ่งสองไป
เย้
อากาอิ อากาอิชูอิจิคนนี้แหละ
พี่อากาอีพี่อากาอีของหนู
มือเทพระดับพระการ
ฮะ
sniper
sniper
อากาอิชูอิจิ
ถูกไหม
ถูกแล้วอ่ะมันต้องถูกแล้วมีคนใส่หมวกไหมพรมคนเดียวในเรื่อง
อือหือ
แล้วก็นานๆที่อยากเห็นเขาถอดหมวกเอาดิ
เขาเคยถอดนี่
ถอดแต่ถอดน้อยอ่ะ ไม่รู้ว่าใส่ทั้งวันเลยหรือเปล่า
ต่อไปตัว 32 แล้วนะ
โอ
เหลืออีก้ 4ตัวสุดท้ายนะครับ
พี่ฮางิต้องมา
มันใกล้เกินไป
หุบแขนสิ
เข้าที่
เอาไว้ตรงกลางๆ
ใกล้ขุนเขามากไปนะเนี่ย
ไม่ใกล้เกิน
ใกล้ขุนเขามากไปเห็นแม่พูดตั้งนานแล้ว
เข้าที่เตรียมตัว ไป
เฮ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยภาพแม่งไป
เอากดเลยไป
วอดก้า
วอดก้าโอเค
ภาพยังไม่มาคือก่อนจะคลิกเมาส์อ่ะแบบไปกดไปก่อนแล้วภาพก็ขึ้นมา
เดี๋ยวหน้าทีมงานจะทำอุปกรณ์กด มี เหมือนในเกมโชว์เลยนะครับ กดแล้วใครกดได้ก่อนก็จะมีไฟขึ้นเงี้ยโอ้โห อ่ะตัวต่อไปนะครับ ไป
อย่าเพิ่งเนี่ยไม่รู้
ต้องกดมาก่อนกดมาก่อนแล้ว
โดนหลอก
ภาพยังไม่ขึ้นเลย
ภาพ
กด
นะครับ
ขึ้นมา
มาก่อน แล้วบอกว่าไปถึงกด
ไป
เจ้าหน้าที่คาเมล
ถูกต้องนะครับ อันนี้ รูปยังไม่ขึ้นเลยกดละ
อันนี้ถนัดขวาใช่ไหม นั่นก็นั่งนั่นก็ทำอย่างนี้เลยแล้วกัน อันนี้ถนัดขวาไม่ถนัดซ้าย
ตัวต่อไปนะครับ อีก2ตัวสุดท้าย ตัวรองสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตอบไม่ได้ไม่รู้ว่าไงนะครับเข้าที่เตรียมตัว ไป
ฮัตโตริเฮจิ
โอ้โห
เฮจิ
ทำไมมันไวยังอ่ะมือเป็นไรเนี่ย
ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายแล้วนี่เฮจิ
มาแล้ว มาแล้วมาเลย
ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อะไรอะไรอะไรเตรียมตัว1
จับ
2
เฮ้ย
เดี๋ยวซี่ยังไม่นับเลยยังไม่3เลยนะ
นี่เอาข้าวไว 1 2 103
1 2 3ไป
พี่ฮางิวาระ
เทนจิ
ฮางิวาระเคนจิ คุณลืมอยู่คนหนึ่งนะ
ใช่ไหมถูกต้องครับ
คุณลืมอยู่คนหนึ่งนะ
หาไม่ขี้เกียจหาแล้ว
โมโรบุชิฮิโรมิสึอะ พี่โมโรฟูชิอ่ะ
เห็นละ เห็นแล้วแต่มันขี้เกียจเอาขี้เกียจทำ
ฮีโร่ของหนูอ่ะฮีโร่อ่ะพี่โมโรฟูชิ
ทรงผมมัน
คนไหนคนไหน
โมโรฟูชิห้าพยัคฆ์ก็ไม่เคยดูเหรอ
แล้วคนไหนเหลือคนไหน
มีสี่คนก็เหลือคนเดียวตัวคนสุดท้ายอ่ะ
เออหรือคนเดียวอ่ะ
คนไหนอ่ะ
คนที่ยิงตัวตาย
อืม
อ๋อ
เนี่ยที่จำได้เพราะ
ยิงตัวตายไง
คนที่ม
ว่าฉากหลังั
นเอาเนี่ยคนนี้ใช่ไหม
จำฉากหลัง ฮะ
ที่เอา ลูกบอลให้ชินจิเหรอคนนี้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ก็ถูกแล้วไง
อุ้ย spoil อ่ะ
อ่าไม่ใช่อันนี้มันอันนี้เทนจิ
อ๋อคนนั้นหาไม่เจอหารูปไม่เจอครับโอเคครับ
นี่มาละ ทางนี้มาละเคน
อ่ะ
สรุปคะแนนพี่ขุนเขา
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดหรือยัง
หมดแล้วครับหมดแล้ว
พี่ขุนเขา17คะแนน
เย
น้องขวัญข้าว่ 14คะแน
เย
โอ้
น
โอ้้
โอ้โห
สูสีสูสี
ช่วงต้นเกมนี่คือโอ้ไปไวมากเลยช่วงท้ายเกมเป็นไรขอข้ามเป็นตัว late game ใช่ไหมเอ้ยใส่รัวๆใส่รัวๆใส่ไม่ยั้งอ่ะ
แต่ดีใจที่ตอบอมูโร่ได้ไงถ้าไม่ตอบอมูโร่ไม่ได้นี่หว่าเข้าแบบโอ้โหตกต่ำเมนอมูโร่มากเลยนะ
<laughs> แต่เสียดายขอนข้าวพลาดไปตัวเดียวอ่ะ
พี่ทางนี้มารักห้าพยัคฆ์เกินไปไง
สตันเหรอลืมเหรอ
สุดตันแบบใครวะก็มันแบบมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะก็คืออะไรอ่ะมันจะแบบ
ลืม
มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผู้เลยนะ
คาซามิอยู่
ผู้หมวดทาคางิเขาเคยปลอมตัวเป็นนี่ไงก็เลยตกใจว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นผู้หมวดทาคางิปลอมตัวหรือเปล่าเขาอาจจะแบบ
อ๋อมีเยอะมากเลย
อาจจะแบบทีมงานอาจจะแบบเอ้ยเล่นเกมโกงอย่างนี้ก็ได้ดีอ่ะเออ ก็ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
นี่ เอ้ยอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งรีบสวัสดีสิจบคลิปพร้อมๆกันยังไม่ได้พูดอะไรเลยโอเคครับผมก็เหมือนเดิมครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมจบคลิปโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดี
เสียงดังมากเลย